กินวันละมื้อกับเมนู IF 23/1 มาละค่ะ หลังจากเช็คสต็อกนะคะ เคลียร์ของเสร็จประมาณ4โมงแล้วก็เข้าตลาดค่ะ ไม่ได้สังเกตเลยนะคะ ปกติเป็นคนก้นใหญ่อยู่แล้วมาใส่กางเกงตัวนี้ยิ่งใหญ่ไปอีก ไม่กล้าคอมเมนต์ตากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้ บ้านนี้เน้นเรียวๆเลยค่ะ บีบรูปไม่ไหวเพราะมันเหนื่อย ถึงตลาดก็พุ่งไปที่แผงกุ้งเลยค่ะ ก็จัดไปเลย1กิโล240 บาท ได้ของที่ต้องการกลับบ้านแล้วก็หุงข้าวรอเลยค่ะไวยิ่งกว่าวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตั้งไฟไปเลยสิคะเพราะว่าตอนนี้หิวมาก น้ำมันหมูเราใช้แบบเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ใช้มานานแล้วใช้ดีเก็บง่ายแล้วก็เก็บได้นานค่ะพอกระทะร้อนในที่นะคะ เราก็ใส่เป็นพริกกระเทียมลงไปเลย เสร็จแล้วก็คือคั่วแบบนี้นะคะ พอกระเทียมในเหลืองได้ที่เราก็ใส่หมูสับลงไปเลย เราใช้หมูสับไปประมาณ2ขีดค่ะคั่วจนเนื้อเนี่ยขึ้นรูปนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยใส่เป็นกุ้งสดลงไป กุ้งก็คือล้างสะอาดเลยนะคะ เกลือโซดาแล้วก็แป้งมันทิ้งไว้ประมาณ15 นาที แล้วก็ล้างออกรับรองว่ากุ้งเนี่ยเด้งยิ่งกว่าลูกชิ้นโกเด้งแน่นอนค่ะพอกุ้งเหลืองได้ที่นะคะ ก็ใส่ไข่ไปเลยเราใช้ไข่ไป3ฟองค่ะพอไข่สุกนะคะ ก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ปรุงรสได้เลย เกลือนิดหน่อยน้ำตาลอิริก ซอสถั่วเหลืองน้ำมันหอย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยก็เติมน้ำซุปหรือน้ำสต๊อกได้เลยนะคะ ใส่เป็นวุ้นเส้นแล้วก็ชะอมไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นคือผัดให้เข้ากันให้ผักเนี่ยสลบเลย หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นเครื่องเคียงทั้งหมดที่เหลือนะคะ ลงไปเลย ก็จะมีสตอกระเทียมดองแล้วก็พริกค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้ ถ้ามีเป็นตะหลิวก็น่าจะคนได้ง่ายกว่านี้นะคะ แต่ว่าที่บ้านนี้ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าตะหลิวมันเป็นพลาสติกมันค่อนข้างหนืดต่อมก็เลยไม่ใช้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วชิมรสชาตินะคะ ขาดตรงไหนก็ใส่ได้เลย กุ้งเด้งมากๆ ข้าวสุกพอดีเลยค่ะ ที่ทำเยอะนะคะ ก็เลยแบ่งใส่กล่องเนี่ยไปให้น้องแอดมินได้ชิมดู ไปส่งถึงที่เลยค่ะ เพราะว่าออฟฟิศใหม่เนี่ยไม่ไกลจากที่บ้านประมาณแค่800 เมตร ไม่ถึง30 นาทีค่ะทักกลับมาบอกว่าพี่ต๋อมครับอร่อยมาก แค่น้องบอกว่าอร่อยพี่ก็ชื่นใจแล้วค่ะสำหรับคนทำอาหาร สวยงามมากค่ะ จัดใส่จานแบบนี้พร้อมทานได้เลย ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ค่อยบ่อยนะคะ แต่ว่าชอบกินมากๆ กุ้งเยอะไม่ไหวจะบอกว่ากรอบอร่อยมาก